วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง ข้อดีของโควิด อย่างหนึ่งสำหรับผมนะว่าผมทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย คือก่อนที่ผมจะ มาทำคลิปเนี้ย ผมได้ไปเจอ โพสต์ Facebook ของผู้หญิงคนหนึ่งเขาได้โพสต์ไว้ว่า ขอข้อดี ของโควิดคนละหนึ่งอย่าง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคน อันนี้คือเขาโพสต์ไว้อย่างนี้นะ เขาโพสต์คือความหมายเขาโพสต์ว่ามันต้องมี ข้อดีสักอย่างหนึ่ง ของแต่ละคน ที่มีโควิดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็เลยทำให้ผม ทำคลิปนี้ออกมา ว่าข้อดีของผมนั้นคืออะไร <laughs> ข้อดีของผมก็คือ โควิดระบาดอะ แน่นอนผมไม่มีงานทำ ตกงานว่างอยู่แต่ในห้องไม่ได้ไปไหน นะอันนี้ก็คือข้อเสียของผมนะ แต่ข้อดีของผมที่ผมกล้าทำอย่างหนึ่งก็คือ ผมกล้ากลับมาทำคลิป ที่ผมอยากทำผมอยากจะพูด อยากจะ สื่อสาร อยากที่จะแสดงออกอะไรเงี้ย กลับมาทำคลิปอีกเพราะว่าก่อนหน้านี้ ผมไม่ได้ทำคลิปมาก็ประมาณเกือบปีแล้ว ก่อนหน้านี้ทำคลิปเกี่ยวกับ มาม่า แต่ผมก็ทำไม่ได้ มันไม่ใช่แนวของผมอะมั้งอะไรเงี้ย ผมก็เลย มาทำคลิป เกี่ยวกับที่ผมอยากจะทำอยากจะพูดแล้วผมก็รู้สึกว่าผมมีความกล้าที่จะพูดมากขึ้นแล้วก็ มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ ทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นอะ รู้สึกดีว่าเราได้พูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดแล้วเราอยากทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้ว มันเหมือนเป็นวิกฤตของผมนะ คือถ้าไม่มีวิกฤตนี้ผมอาจจะไม่กล้าทำแบบนี้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แน่นอนว่ามีวิกฤตมาผมไม่มีงานทำ ผมไม่ได้ทำงานผม อยู่ว่างๆ แล้วผมก็คิดเฮ้ยผมจะทำอะไรวะ เคยคิดว่าเอ้ยเราอยากจะทำ YouTube เราอยากจะ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการพูดเราอยากเสนอการพูดของเรามาแบบนี้เราอยากสื่อสารแบบนี้เราอยากให้ทุกคนเข้าใจแบบนี้มันก็เลยจะเป็นโอกาสที่ผมจะได้กลับมาทำคลิป อีกครั้งหนึ่งแต่เป็นคลิปแนวที่ผมอยากจะทำแล้ว ผมรู้สึกดีขึ้นแล้วก็มันมีความมั่นใจเลยผมก็เลยยกเป็นข้อดีของผมว่า โควิด มาก็จริงแต่ว่าการมาของโควิดทำให้ผมมีความกล้าขึ้นที่ จะกลับมาทำคลิป ในสิ่งที่ผมอยากทำ แล้วก็ ผมก็รู้สึกดี เนี่ยคือข้อดีของผมนะที่ผมอยากจะมาเสนออยากจะมาแนะนำ ส่วนเพื่อนๆนั้น มีข้อดีอะไรยังไงก็เม้นมาคุยกันได้นะครับว่าแต่ละคนมีข้อดีอะไรยังไง มี ความรู้สึกแบบไหนอะไรอย่างนี้ ผมต้องขอบคุณ ผู้หญิงคนที่เขามาโพสต์แบบนี้นะทำให้ผม ออกมาทำคลิปนี้กล้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วย <laughs> ผมรู้สึกดีแล้วก็ ถ้าผมไม่เห็นโพสต์นั้นน่ะผมอาจจะไม่ได้ทำ คลิปนี้ก็ได้ ผมได้เห็นโพสต์นั้นผมก็เลยกล้ามาทำคลิปนี้แล้วก็เป็นกล้าแสดงออกเพราะว่าโพสต์นั้นน่ะทำให้ผม เห็นแล้วทำให้ผมอยากจะมาทำคลิปนี้ นี่คือข้อดีของผมนะ แล้วก็ข้อดีของเพื่อนๆคืออะไรนั้นก็ เม้นเข้ามาคุยกันได้นะครับเผื่อใครมีอะไรที่มันดีมีประโยชน์แนะนำกันได้แนะนำผมได้ผมก็จะแนะนำพี่ได้อะไรเงี้ยก็ ลองเม้นมาคุยกันนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยววันหน้ามีคลิปอะไรนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับผมวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย